กรรชัย มดดำ ลั่น รู้ข้อมูลมาไม่ใช่อย่างที่คิด ปมดราม่าณวัฒน์ตุ๊กกี้ หลังจากที่เต๋าทีวีพูลได้โพสต์เปิดประเด็นความแตกน้ำมิสแกรนด์แฉณวัฒน์ติดเชื้อโควิดจากสตูดิโอดัง หลังโดนตลกอักษรย่อต่อเต่าชวนให้ไปออกรายการโดยแคปชั่นว่าคาดติดเกือบ 40 รายแต่ปิดข่าว โดยล่าสุดหนุ่มกรรชัยกล่าวถึงเรื่องนี้ในรายการหนึ่งว่าส่วนตัวที่ผมรู้มาได้ยินมามันไม่ใช่มุมมองของผมกับมดดำคชาภาเห็นด้วยเหมือนกันว่าไม่น่าจะใช่เป็นอย่างนั้นพอทราบข่าวผมก็เช็คข่าวก็ไปสืบมาก็ไม่ใช่อย่างนั้นในนั้นไม่ได้เอ่ยว่าตุ๊กกี้ติดแต่เขาบอกดาราชื่อย่อต่อเต่าเป็นคนชวนไปถามจริงๆตุ๊กกี้ชิงร้อยจะชวนไปได้ยังไงมันไม่ใช่พูดตรงๆพี่ณวัฒน์ก็ไปขายของพูดเป็นกลางจริงๆเลยนะตุ๊กกี้จะชวนพี่ณวัฒน์ไปขายของที่นั่นเหรอก็ไม่ใช่ตุ๊กกี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียต้องผ่านเอเจนซี่พูดแบบนี้ไม่ชัดไม่น่าใช่ ถ้าเขาพูดมาแบบนี้ต้องรอดูหลักฐานต้องเอาหลักฐานมาว่ากันว่าจริงหรือเปล่าเรื่องแบบนั้นพูดลอยๆไม่ได้นะมันมีเรื่องของความเสียหายขององค์กรเขาเสียหายไปอีกหลายคนมันไม่ใช่มาพูดว่าที่นั่นที่นี่เราพูดเป็นกลางที่สุดไม่ได้ข้างใดข้างหนึ่งเราตั้งข้อสังเกตว่าเป็นแบบนี้ทางด้านมดดำกล่าวว่าไม่เห็นมีใครติดตุ๊กกี้ก็ไม่ติดพูดกันตรงๆ Workpoint ตรวจทุกวันตรวจหนักกว่าเราอีกทั้งแรพิดทั้ง PCR ถามว่าบริษัททุกที่มีคนติดกันทั้งนั้นใครติดก็แยกกันรักษาแต่ติดคลัสเตอร์ 40 คนต้องมีข่าวหรือเปล่าดาราติดคนหนึ่งมีใครไม่รู้บ้างองค์กรเขาเป็นตลาดหลักทรัพย์เขาจะฟ้องได้นะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ